สวัสดีนะสวัสดีสวัสดีนะครับ สมาชิกทุกท่านและแฟนเพจทุกท่านนะครับ ช่องแนวทางหวยทำมือนะครับ มาแบ่งปันแนวทาง รัฐบาลไทยวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่องของเรานะครับทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันแนวทางให้สมาชิกทุกท่านเข้ามาได้รับชมนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องของเราทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันแนวทางให้สมาชิกทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ งวดก่อนนะครับ ช่อง แนวทางหวยทำมือนะครับ เรามาแบ่งปันแนวทางให้ รัฐบาลไทยนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ ให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ วิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เลขวิ่งนะครับ เจาะให้สองตัวเน้นๆนะครับเก้าห้าครับเก้าห้าตรงๆเลยครับเก้าห้าตรงๆนะครับ รอบนี้นะครับ จะมาแบ่งปันแนวทางให้สมาชิก แล้วก็แฟนเพจทุกท่านนะเข้ามารับชมนะครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยให้สมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สมาชิก และ เอฟ ซี ทุกท่านท่านไหนเข้ามารับชมนะครับ อย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ จะมาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยให้สมาชิกทุกท่านนะครับ อย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ วันที่ สิบหก นะครับ วันวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับ สามกับแปดนะครับ สามกับแปดนะครับ รอบนี้ผมฟันที่สามกับแปดนะครับ ฟันที่สามกับแปดนะครับ สองตัวนะครับ ผมจะให้มา หกหางนะครับหกหางนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่หกหางนะครับ จะมี สามแปด สามห้า แล้วก็เจ็ดห้านะครับ แล้วก็สามหก ห้าแปด แล้วก็ห้าหกนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไว้นะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ช่องของเรานะครับทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันแนวทาง ให้สมาชิกทุกท่านนะครับได้เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องแนวทางหวยทำมือของเรานะครับเรามาแบ่งปันแนวทางให้สมาชิกทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ สายวิ่งนะครับสายวิ่งนะครับสามกับแปดนะครับสามกับแปดนะครับสายวิ่งนะครับ สองตัวนะครับสองตัวนะครับสองตัว เจาะให้ที่สามแปด สามห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับ แล้วก็สามหก ห้าแปด ห้าหกนะครับ อันนี้ส่วนสามตัวนะครับสามตัวนะครับ ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์สามห้า เจ็ดสามห้า แล้วก็สองสามหกแล้วก็ สามห้าหกนะครับมีอยู่หกหางนะครับ ขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ทางช่องของเรานะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามด้วยนะครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรัฐบาลไทยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆ กับช่องเราอีกนะครับช่องของเราแบ่งปันแนวทางให้สมาชิกทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ทางช่องของเรามาแบ่งปันแนวทางให้สมาชิกทุกท่านนะครับแบ่งปันแนวทางนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ